ั้งหายไปเจ็ดปีของให้ทานถุงนี้เสื้อผ้าเก่าๆเท้าเปล่าและคนที่เพียนเหมือนกับเจ้าไหนล่ะให้พรข้าบ้างสิเดวทั์ <c oughs> <c oughs> พูดจาระวังหน่อยเขาไม่ใช่ศิทธธรรมแล้วเขาคือมุนีเขามีสาวกนับล้านที่คอยเผยแผ่คำสอนของเขาไปทั่วโลกโอ้จริงเหรออืมงั้นพุทธ,ธะตอบคำถามพี่ชายของเจ้าหน่อยสิเจ็ดปีมานี่เจ้าได้อะไรบ้างละ่ะ สันติสันติคนที่พูดเรื่องสันติคือคนที่เอาชนะด้วยดาบไม่ได้ดาบของท่านชนะคนทั้งโลกได้แต่เอาชนะใจของท่านไม่ได้มันจะมีประโยชน์อะไรกันแล้วเจ้าชนะอะไรบ้างละ่ะข้าจากไปเพื่อลาไม่ใช่เพื่อชนะ ละเลยใช่ละความโกรธละความโลภละความอิจฉาละความเกลียดชังจนกระทั่งไม่เหลืออะไรอีกข้าถึงได้พบความสงบที่แท้จริงงั้นเหรอนี่แปลว่าเจ้าเข้าถึงความสงบแล้วแต่ข้า ยังแบบความกโกรธไว้<ะ>ท่านเป็นคนพูดเองความกโกรธมันจะทำร้ายตัวท่านข้าก็แค่โต้เถียงเท่านั้นการโต้เถียงทำให้เรากโกรธทำให้เราหยุดเดินตามทางแห่งความจริงแคาเราโต้เถียงก็เพื่อปกป้องตัวเองข้าข้าไป่ได้โกรธไม่โกรธก็ดีแล้ว ความโกรธนั้นสร้างความเจ็บปวดให้คนเราเสมอเราพยายามปล่อยความโกรธใส่คนอื่นแต่ว่าความจริงแล้วเรากำลังทำร้ายตัวเอง